ครับวันนี้ก็ ชุดนี้เป็นเกลือดำเหรอ เกลือดำ เกลือดำนี่จากประเทศอินเดียนะต้นทางเป็นเป็น แอดมินผลไอคุณประโยชน์สมบัติมันคืออะไร มีอะไรมั่ง
แก้เชื้อรา
อ่า
บรรเทาอาการเจ็บคอแก้ท้องอืด
อืม
กรดไหลย้อน
อ่า
ท้องเฟ้อ ท้องผูก
อืม
ท้องร่วง
อืม ไอ ในเนี้ยมีบอก
ชู
วิธีกินวิธีชงยังไงแล้วเขามี มีฉลากบอก ก็อีกกันแหละเนี่ยแอดมินจากจันทบุรีเขาส่งมาให้ลุงตีลองกินดู อ่าก็ก็ก็ลองไปสักพักหนึ่งแล้วดีของเขาดีแล้ววันนี้แต่มาทำคลิปให้ดู อ่ะ อ่ะนี่นะวิธีกินกินอย่างนี้เขา
ครึ่งช้อนชา
ครึ่งครึ่งช้อนชา อุ้ยช้อนชาก็ช้อนนิดเดียวทีนี้มันช้อนแกงเนี่ยเนี่ยช้อนชาแค่นี้แหละนี่มันช้อนชาแล้วเนี่ย
เท่า เท่าช้อนกาแฟ
เออเนี่ยครึ่งช้อนชาเนี่ยแค่นี้นิดเดียวแค่นี้เองครับอืมเนี่ย
อ่าอ่า อ่า
ครึ่งช้อนชาอ่านี่คือวิธีกินเขานะ นี่ของนี่เอามานำเข้าจากอินเดียนะครับของเขาดี ลุงตีก็ลองไปพักหนึ่งแล้วแหละ นี่นี่เพิ่งจะมาทำคลิปให้ดู
ใส่ก็ได้
ไม่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้มะนาวอ่ะ
อ่า
อืม จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ วิธีกินง่ายๆครับคุณประโยชน์เขามีเยอะครับ
กินอย่างนี้น้ำลายฟูมปาก
อืมเนี่ย
เป็นไง
อืมรสชาติดีมากเลย ชุ่มคอลองดูนะครับ
<laughs>
กินแล้วนึกถึงคนคนส่งมาให้เลยครับ ถ้าถ้าได้กินแก้วนี้ทุกคนที่สั่งไปกินนะครับ แอดมิน
กินแล้ว
บอกเลย คิดถึงแอดมินเลยอ่ะ